ผมไม่กลัวนะครับที่ผมจะกลับมาบลูเวฟอีกครั้งมาเล่นฟุตซอลเงี้ยแล้วบอกว่าผมหมดแล้วหรือว่าผมหมดยุคแล้วใช่ครับผมยอมรับว่าตัวผมอายุมากขึ้นด้วยมันก็เป็นธรรมดาที่ฟอร์มที่ต้อง drop ลงผมขอพูดตรงๆเพราะผมอยู่ในวงการนี้มาไม่มีเป็นว่าเด็กเส้นถ้าผมไม่มีประโยชน์ก็ไม่สมควรที่ผมไปในทีมชาติครับ
We got something.
สวัสดีครับผมครับช้างครับกฤษดา วงษ์แก้วครับนักฟุตซอลบลูเวฟชลบุรีครับ ก็ตอนแรกก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ไปเล่นฟุตบอลครับหลังจากที่ฟุตซอลลีกครับมันปิดเลกด้วยครับแล้วก็มันมีช่วงเวลาที่ที่ที่ฟุตบอลเขาเปิดเลกสองอยู่ของที่สองนะตอนนั้นครับผมก็เลยได้ได้ไปขอประธานว่าผมอยากไปเริ่มเล่นกับทีมนครปฐมครับผมแล้วก็ทีนี้ก็ได้ไปร่วมซ้อมกับโค้ชธงครับพี่ธงเขาก็ ให้โอกาสได้เข้าไปคัดร่วมทีมเพราะมีพี่น้องครับคุณณรงค์ ห้วยขนทองได้แนะนำไปอะไรเงี้ยผมก็ได้เข้าไปร่วมซ้อมกับพี่ธงจนพี่ธงเขาตอบตกลงเอาเข้าทีมครับก็เลยได้เล่นในไทยลีกสองครับครับผม ก็ผมคิดว่าในเวทีไทยลีกสองผมก็ก็ได้ลงเล่นเยอะแล้วก็ผมคิดว่าผมก็ประสบความสำเร็จนะครับในการในในการลงเล่นกับโค้ชธงนะครับในตอนนั้นก็ในการเล่นฟุตบอลไทยไทยลีกก็ช่วงแรกๆผมก็ได้เป็นตัวเปลี่ยนลงไปครับเปลี่ยนเปลี่ยนตัวลงไปเล่นบ้างในบางเกมนะเพราะด้วยด้วยหนึ่งอายุของผมด้วยแหละครับแล้วก็ไทยลีกหนึ่งมันก็เคี่ยวด้วยครับทุกทีมมันก็แบบอ่ามีมีมีความสามารถในการ pressing หรือว่าอะไรเงี้ยในบางเกมเพราะผมในเล่นในกองกลางเงี้ยต้องไปวัดกับพวก กองกลางที่มีอยู่เขาเป็นผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพอยู่แล้วแล้วผลงานของเราก็ก็ต้องเอาลอดตกชั้นให้ได้เงี้ยครับมันก็เลยยากสำหรับผมก็ด้วยสัญญาของผมครับคือฟุตบอลถามว่าประสบความสำเร็จไหมในไทยลีกผมคิดว่าผมได้ลงเล่นอ่ะผมก็ประสบความสำเร็จในตัวผมแล้วนะผมไม่ได้หวังว่าผมต้องเป็นตัวจริงทุกๆเกมอะไรเงี้ยผมคิดว่าหลังจากที่ผมมีส่วนร่วมของของนครปฐมขึ้นไทยลีกมาเงี้ยผมคิดว่าผมอยากเล่นไทยลีกเคยฝันว่าแบบเอออยากเล่นไทยลีกสักปีหนึ่งอะไรเงี้ยสักครั้งหนึ่งได้ลงไปเล่นในสนามไทยลีกได้ไปสนามนู้นสนามนี้ผมก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ยก็ผมคิดส่วนตัวผมคือผมประสบความสำเร็จในการลงเล่นไทยลีกแต่ในผลงานของฟุตบอลเงี้ยผมไม่ได้ไม่ได้ลงเล่นมากแล้วไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมมันก็เลยดูไปประสบความสำเร็จครับผม ผมสำหรับผมผมไม่กลัวนะครับที่ผมจะกลับมาบลูเวฟอีกครั้งมาเล่นฟุตซอลเงี้ยเพราะหนึ่งเลยผมโตมาจากฟุตซอลแล้วก็โตมาจากบูกับบลูเวฟเงี้ยคือการที่ผมกลับมาแล้วบอกว่าผมหมดแล้วหรือว่าผมหมดยุคแล้วใช่ครับผมยอมรับว่าอ่ะคนมองอาจจะว่าหมดยุคก็จริงเพราะหนึ่งต้องชมต้องชื่นชมน้องๆของหลายๆทีมแล้วก็ทุกๆทีมที่เขามีการพัฒนาการทำทีมที่ดีขึ้นมาผมก็คิดว่ามันสมควรนะครับที่ที่พวกเขาพัฒนาขึ้นมาได้ดีแล้วตัวผมอายุมากขึ้นด้วยมันก็เป็นธรรมดาที่ฟอร์มที่ต้อง drop ลงเพราะไม่มีใครสามารถที่แบบยืนยาวไปถึง สี่สิบ ห้าสิบ ได้เพราะมันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่สมัยตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นหรือว่าสดๆมันก็ผมก็คิดว่าผมก็ก็โอเคครับครับผม ก็บลูเวฟของเราตอนนี้ผมตั้งแต่ผมเป็นเด็กผมอยู่กับทีมมาเงี้ยผมก็พัฒนาทีมแล้วก็อยู่กับทีมมาพัฒนาตัวเองจากบลูเวฟในยุคเด็กแล้วเจอกับพวกพี่ๆที่เป็นทีมชาติอะไรเงี้ยแล้วจนตัวเองก้าวมาเป็นตัวหลักของทีมของทีมบลูเวฟเงี้ยแล้วก็จนมา gen สุดท้ายที่ผมจะอยู่กับบลูเวฟเงี้ยผมคิดว่าแบบเราก็สามารถสอนน้องบอกน้องได้แล้วก็ใน part ของที่ผมไปเล่นฟุตบอลด้วยกลับมามันก็สามารถว่าต่อยอดกันได้สำหรับคนที่เล่นฟุตซอลมีถ้ามีเทคนิคที่ดีก็สามารถเล่นฟุตบอลได้ต่อยอดกันไปได้เงี้ยหลังจากที่ผมกลับมาใน part ของฟุตซอลเงี้ยก็ผมก็จะเอาประสบการณ์ที่ผมฝึกมาที่กับหลายๆโค้ชที่เจอมาแล้วก็มาบอกกับน้องว่าอ่าวิธีการวิธีเคลื่อนแล้วก็ความได้เปรียบความเสียเปรียบมันเป็นยังไงก็สอนน้องได้ได้ครับผม เป้าหมายแรกของของของบลูเวฟก็คือผมก็คิดว่าอยากพาบลูเวฟเป็นแชมป์ไม่ได้เพราะหลังจากนั้นเราไม่ได้แชมป์มาสองปีแล้วเงี้ยคือผมไม่รู้หรอกสถานการณ์ว่าเราจะใช้คนไทยล้วนหรือว่าไม่ไม่มีต่างชาติหรือว่ามีเป้าหมายทุกคนอยู่แล้วเล่นฟุตซอลมันก็อยากเป็นแชมป์ไม่มีใครอยากไปรองแชมป์แล้ว happy หรอกทุกทีมมันก็อยากเป็นแชมป์แต่การเป็นแชมป์เนี่ยเราควรทำยังไง ถ้ามันไม่ได้เราจะเป็นยังไงทุกทีมสมัยนี้มันไม่ได้ง่ายถูกไหมครับทุกคนทุกทีมพัฒนาขึ้นมีต่างชาติแต่เป้าหมายหลักของผมคือพาเป็นแชมป์แล้วก็พยายามเค้นฟอร์มตัวเองออกมาให้ดี ให้เหมือนเดิม ครับผม คือผมอะหลังจากที่ผมหมดสัญญากับฟุตบอลไม่ได้เซ็นสัญญาต่อเงี้ยผมก็กลับมาเล่นฟุตซอลผมได้คุยกับประธานไปแล้วว่าเออหลังจากฟุตบอลเงี้ยผมก็จะกลับมาฟุตซอลลีกมาช่วยน้องๆเพราะนโยบายของประธานเขาก็คือว่าปีนี้เราไม่มีต่างชาติอย่างเงี้ยเราก็เลยดึงตัวกลับมาแล้วก็คือผมอ่ะก็กลับมาเล่นฟุตซอลเนี่ยแหละครับก็คือถามว่าฟุตซอลโลกไหมผมก็คิดว่าผมอ่ะจะทำผลงานในลีกให้ดีก่อนถ้าผมทำผลงานในลีกได้ดีอ่ะก็อยู่ที่โค้ชแล้วว่าโค้ชจะเลือกหรือไม่เลือกผมไม่ต้องการว่าผมกลับมาเล่นฟุตซอลปุ๊บแล้วเลือกผมเลยอะไรเงี้ยผมต้องการพิสูจน์ในลีกก่อนว่าเออผมยังเล่นไหวผมยังวิ่งไหวยังสู้กับน้องได้ยังมีประโยชน์ถ้าผมไม่มีประโยชน์ก็ไม่สมควรที่ผมไปในทีมชาติครับครับผม อันนี้ผมผมไม่สามารถตอบได้ถ้าโค้ชเลือกผมแล้วถ้าเขาเอาผมผมก็ไปในตามที่เขาเรียกผมแต่ถ้าเขาไม่เรียกผมผมก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะผมทำในผลงานในลีกไม่ดีเพราะตอนนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทีมน้องๆทีมมีหลายทีมเองแล้วน้องๆทุกคนก็สามารถทำผลงานกันได้ดีอยู่แล้วว่าใครจะทำผลงานได้เข้าตาโค้ชมากกว่าอะไรเงี้ยผมคิดว่าถ้าเขาเรียกผมผมก็ไปครับ ส่วนเรื่องทีมชาติผมก็ขอฝากแฟนฟุตซอลทุกคนนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาเชียร์ทีมชาติเป็นกำลังใจพวกเขาแล้วก็การเรียกติดฟุตซอลโลกเนี่ยผมอยากฝากไปถึงเลยว่าใครที่จะติดทีมชาติหรือว่าใครที่ไม่ติดคนนี้นั้นดีคนนั้นไม่ดี ผมอยากให้มองมาว่าทุกอย่างอ่ะโค้ชเลือกเองไม่สามารถที่แบบว่าเป็นเด็กเส้นใครได้ผมขอพูดตรงๆเพราะผมอยู่ในวงการนี้มาไม่มีเป็นว่าเด็กเส้นหรือว่าเด็กของชลบุรีหรือว่าเด็กของท่าเรืออะไรไม่ใช่ครับเขาดูจากความสามารถถ้าวันหนึ่งลูกชายของคุณหรือว่าญาติของคุณติดคุณก็ดีใจถูกไหมครับแต่ถ้าคุณไม่ติดคุณก็เสียใจถูกไหมถ้าคุณลูกคุณติดคุณไปด่าเขาถูกไหม แล้วคนที่เขายินดีอ่ะที่เขายินดีกับลูกเขามันก็ไม่แฟร์ต่อเขาถูกไหมแค่ถ้าเขาติดก็แค่ยินดีกับเขาแล้วก็มาเริ่มใหม่โอกาสหน้ายังมีผมอยากให้ทุกคนคิดถึงตรงนี้ครับอย่าคิดว่าแบบเฮ้ยเด็กคนนี้ติดหรือว่าคนนี้ติดผมต้องเข้าข้างชลบุรีไม่ใช่นะครับผมอยากให้ทุกคนคิดว่าเรามาทำเพื่อชาติและโค้ชก็ทำหน้าที่ของเขา ผมคิดว่าสำหรับผมผมที่ผมไปเล่นฟุตบอลกับเล่นฟุตซอลนะครับคือฟุตบอลมันเป็นที่นิยมอยู่แล้วอะแต่ฟุตซอลมันยังมันยังไปในต่างจังหวัดยังไม่ทั่วถึงไงยังการการแข่งขันเงี้ยไม่ได้มากครับภาคใต้ก็ยังมีแค่ทีมเดียวอย่างเงี้ยครับอ่าภาคอีสานก็มีบางบางปีก็ไม่มีมั่งมันไม่สามารถกระจายไปทั่วได้เงี้ยผมคิดว่ามันมันเลยช้ากว่าฟุตบอลนะครับในการให้การสนับสนุนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็การถ่ายทอดสดด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันก็สำคัญนะต่อต่อการการที่แบบให้วงการฟุตซอลมันเจริญเติบโตขึ้นไปได้เงี้ยครับผมผมมองงี้ครับ สำหรับผมก็ก็ก็ควรนะผมว่าด้วยถ้าถ้ามองเทียบกันนะครับพี่ว่าผลงานนะด้วยผลงานว่าด้วยเราไปฟุตซอลโลกนะอะไรเงี้ยผมคิดว่าเขาที่จะ ได้รับการดูแลและการการสนับสนุนมากกว่านี้อย่างน้อยแบบเรื่องทั้งทั้งทั้งโบนัสก็ตามหรือว่าอะไรก็ตามเงี้ยเงินอาชีพก็ตามเงี้ยผมคิดว่าเขาเขาควรได้รับอะเหมือนกันนะแต่ผมผมคิดว่าฟุตบอลมันก็ยากที่เราจะไปสู้กับชาติอื่นนะหมายถึงอะแต่มันถามว่าสู้ได้ก็ก็โอเคแต่ถ้าเราประสบความสำเร็จในฟุตซอลเงี้ยฟุตซอลเขาเขาทำผลงานได้ชัดเจนกว่าเม็ดเงินที่เขาจะได้ก็ก็ควรที่จะมากครับผมคิดสำหรับตัวผมนะผมคิดว่าเขาควรที่จะได้รับมากกว่าครับผม ผมว่าถ้าถ้ามันก็สามารถเลี้ยงชีพได้ในระดับหนึ่งนะถ้ามองเทียบกับกับคนทำงานนะผมว่าถ้าทุกคนรู้จักใช้รู้จักเก็บทุกคนรู้จักวิธีการหาเงินนะแต่มันก็ไม่สามารถทุกทีมไปนะทุกทีมเล็กๆอาจจะ ไม่ได้ไม่ได้ได้เงินมากพอสมควรเท่ากับทีมกลางๆใหญ่ๆอะไรเงี้ยผมคิดว่าถ้าเป็นทีมหัวตารางหรือว่าทีมระดับกลางๆขึ้นไปเงี้ยผมคิดว่าทุกคนก็มีรายได้ที่ที่ดีแต่อาจจะไม่ได้สูงมากเหมือนกับฟุตบอลอย่างเงี้ยครับผม ก็ผมก็คิดว่าผม ไม่ได้บอกว่าตัวเองจะเลิกเล่นเลยนะพี่ก็อยากเล่นฟุตซอลอยู่เดี๋ยวก็อยากเก็บเกี่ยวเรื่องประสบการณ์ในการในการเป็นโค้ชไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยอ่าแล้วก็ดูแบบศึกษาจากมอสด้วยที่เป็นโค้ชอยู่อะไรเงี้ยก็ลองดูว่าเขาทำยังไงถ้าเราไม่ไหวจริงๆในการเล่นปีนี้หรือว่าปีต่อไปเงี้ยเราก็อาจจะเปลี่ยนเวไปเป็นผู้ช่วยไหมหรือว่าคอยช่วยน้องไหมอะไรเงี้ยครับหลังจากถ้าผมยังมีแรงอยู่ผมก็ยังอยากจะเล่นอยู่ครับครับผม ก็อันดับแรกเลยผมขอขอฝากทุกๆทีมแล้วกันนะพี่ว่าการที่เราจะเชียร์บอลนะคือเชียร์ทีมรักทุกคนก็ก็อยู่แล้วว่า เรารักทีมไหนก็เชียร์ทีมนั้นก็ก็เชียร์กันให้ดีเพราะมันเป็นสีสันอยู่แล้วใช่ไหมแต่อย่าไปเขาเรียกว่าอะไรอย่าไปด่ากันเลยอย่าไปให้ค่าที่มันแบบไม่ดีอ่ะเพราะไม่นั้นนะวงการฟุตซอลเราจะไม่โตแน่นอนเพราะเราเป็นปัญหากันได้เลยแพ้ก็แค่กลับมาสู้กันใหม่ไม่ต้องไปทับถมกันอะไรเงี้ยไม่ต้องไปเข้าเม้นด่ากันนู่นนี่นั่นเข้าใจว่ามันเป็นอารมณ์ feel นั้นแต่ละผลเสียมันอ่ะมันเยอะมากอ่ะไม่นั้นฟุตซอลอาจจะโตไปมากกว่านี้ก็ได้อะไรเงี้ยผมเข้าใจทีมที่ชนะก็โอเค ทีมที่แพ้ก็กลับมาปรับปรุงแล้วก็สู้กันใหม่แล้วก็ช่วยดันฟุตซอลให้เราอะพัฒนาขึ้นไปแล้วก็เป็นมืออาชีพเพราะน้องๆหลายๆคนอะที่เขายังไม่ได้รับโอกาสมันก็มีอีกเยอะถ้าฟุตซอลไปได้ดีแล้วมันโตขึ้นอะพวกเขาจะได้มีรายได้ที่ที่ดีขึ้นแล้วคนสนับสนุนจะเข้ามาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็อยากฝากแฟนชลบุรีนะครับก็เข้ามาติดตามเข้ามาชมเข้ามาเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะ ไอ จี ครับกฤษดา underscore แล้วก็เจ็ดครับครับผม